บราวยมทูตครับมา มา มา ปึ๊บโอ้พี่โก้อะไรวะ โอ้ย7ดาวอีกแล้วอ่ะ โอ้เอ้ยไว้ทูชิ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับขอแนะนำสปอนเซอร์หลักจากช่องของเรานะครับร้านเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับมารู้ช็อปนะครับใครที่สนใจซื้อแพ็กเกจ LINE Rangers ต่างๆสามารถทักแฟนเพจสอบถามไปได้เลยนะครับผมจะทิ้งไว้ใต้ description นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับใครที่ใช้บริการเสร็จสิ้นแล้วนะครับอย่าลืมมาบอกมาจากช่องของเรานะครับเขาจะได้จ้างผมต่อนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับอยู่กันในช่อง 1 GTC คลิปนี้นะครับเราอยู่กันใน ID เพื่อนนะฮะเป็น ID เพื่อนของผมนี่แหละก็คือเป็น ID เพื่อนของผมนะครับที่ เริ่มเล่นมาพร้อมๆกันนะครับก็อาจจะเล่นก่อนผมสักประมาณเดือน2เดือนนะแล้วผมก็ตามมาเล่นนะครับก็อย่างเพื่อนคนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญเลยนะครับที่แบบทำให้ผมเนี่ยกลับมาเล่น LINE Rangers แล้วก็มาทำคลิปโอเคนะครับก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีรวมดาวเด่นฉลองปีใหม่แสงแล้วนะครับก็ต้องมีมืดด้วยนะครับก็คือตู้รวมมืดโคตรมืดนั่นเองนะครับส่วนตัวละครที่ผมคาดเดาไว้ก็น่าจะเป๊ะนะยมทูตนะฮะมูลหุ่นไล่กานะครับนี่ฮะที่เพิ่งมาใหม่แล้วก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่จะมาในตู้ก็คือแซลลี่พิชเชอร์นี่ครับตัวใหม่3ตัวที่เข้าตู้เพิ่มมาส่วนตัวละครอื่นๆก็คือเป็นตัวเก่าที่มาในปีที่แล้วนะครับอันนี้นะครับเป็น ID ของเพื่อนผมนะครับ เดือนแสงเนี่ยอย่างรอบแสงนะ ID เพื่อนผมข้ามนะเพราะว่ามีบาวร็อกกับอาดูบิทแล้วไม่ต้องการมายากลละเจสก็ไม่ต้องการก็เลยไม่ได้เปิดนะครับแต่ตู้มืดเนี่ยเพื่อนผมอาจจะอยากได้ตัวละครทางด้านบราวยมทูต หรือไม่ก็พวกพิชเชอร์อะไรพวกนี้นะครับหรือไม่ก็จะเป็นเจมมืด พวก โคนี่สล็อตอะไรพวกนี้นะครับน่าจะต้องการตัวป่วนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะเปิดหามืดให้หมดเลยนะครับมีตั๋วอยู่เท่าไหร่นะฮะสำหรับตู้โคตรมืดผมขอหาตั๋วเพิ่มก่อนนะเดี๋ยวขออนุญาตหาตั๋วกาชาสักครู่หนึ่งนะครับอ่ะโอเคหามาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้มีตั๋วด้วยกันทั้งหมด100ใบเอามาเปิดหาตัวละครมืดกันนะครับว่าจะได้ตัวอะไรนะครับใน100ใบนะไปเลยครับรอบแรกขอบราวยมทูตนะครับไม่ก็เป็นพวก แซลลี่พิชเชอร์นะครับโคนี่นักพนัน อะไรพวกนี้นะครับส่วนรูบี้นี่เก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเก็บไว้เดือนหน้านะ เป็นตกรอบโคราโบเกียร์ทางด้านเกียร์โจมตีนะครับโอ้โหไม่มาเลย มาหน่อยดิ <laughs> มาหน่อยมาหน่อยนะครับยมทูตอย่างเงี้ยนะตัวละครเก่งมากเลยนะครับบราวยมทูตเนี่ยใบแม่นมากนะครับแล้วตัวก็มีความถึกโอ้โห8ดาวไม่ออกตัวมืดนะฮะ ตัวละครมีความถึกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครขาดตัวถึกตัวปวดเนี่ยบราวยมทูตเนี่ยถือว่าตอบโจทย์ใครต้องการตัว พวกเสกหรือพวกสตันก็ไปทางเจมมืดหรือโคนี่นักพนันอะไรพวกนี้โอ้โห ตัวกันบินนะฮะ 8 ดาวออกตัวกันบินนะครับโอ้โหจบเลย ก็จะเป็นเวนั้นไปนะครับสำหรับตัวป่วนตัวอะไรนะครับแล้วถ้าใครต้องการแบบตัว damage ก็อย่างพิชเชอร์อย่างไวซูชิอะไรพวกนี้นะครับก็เป็นทางตัว damage ไปอ่ะ ไม่มาเลยนะอ่ะมาหน่อย80ใบ มืดมาโอ้ มาไหมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมือลั่นมือลั่นจะไปกด ruby เอาเมื่อกี้มาครับ โอ้โคนี่เล่นน้ำว่ะ ออกหน่อยนะครับบราวยมทูตมาหน่อยมา บราวยมทูตครับมา มา ปึ๊บโอ้พี่โก้อะไรวะ โอ้ย7 ดาวอีกแล้วอ่ะ โอ้เอ้ยไว้ซูชิ <laughs> ไม่รู้ว่ามีหรือยังนะเดี๋ยวไปดูนะเอ้ยไว้ซูชิออกว่ะแต่ มันเป็นตัวเฉพาะทางไปหน่อยนะครับสำหรับตัวไวซูชิอ่ะผมว่ามันเฉพาะทางไปหน่อยเนาะสำหรับตัวละครไวซูชินะครับก็ถ้าใครแบบต้องการตัว damage มืดจริงๆอย่างเงี้ยก็ปั้นไปจัดการในพวกแทงแสงได้นะไวซูชินะ ออกมาแล้วครับ1ตัวนะครับเป็นทางด้าน เชฟไวซูชินะครับแต่เรานะครับอยากได้ทางด้านตัวมืดตัวอื่น โอ้เอาเป็นบราวยมทูตได้ไหมนะครับหรือไม่ก็เป็นตัวแซลลี่พิชเชอร์นะครับทางด้านตัวรี skill นะเพื่อนผมน่าจะยังไม่มีตัวรี skill เลยนะ ID เนี่ยอย่างน้อยพิชเชอร์ออกก็ดีนะพิชเชอร์มา พิชเชอร์โอ้แมวกวากอ่ะจบเลย พิชเชอร์ shortcake <laughs> มาครับ มา ออกหน่อย แซลลี่พิชเชอร์ยมทูตโอ้โหหมูป่าเรียบร้อยเลยวะมาตัวเดียวเองเหรอปฐมโอ้เดี๋ยว จะมาตัวเดียวไม่ได้นะมาบราวยมทูตนะนี่ครับตัวใหม่ล่าสุดโหดมากเลยขอหน่อยบราวยมทูต มาครับบราวยมทูตมา บราวยมทูตมา ปึ๊บ โอ้โหมงอับลักษณ์ว่ะ บราวยมทูต โอ้แซอะไรเนี่ยไอแซลมอนนักบูนะครับมาทำไมอะแซลมอนนักบูบราวยมทูตโอ้โห8 ดาวอ่ะแต่ไม่ออกตัวมืดนะ5 ตัวสุดท้ายครับ น่าจะหมดแล้วนะครับไม่มีแล้วอ่ะ ตัวอะไรฮะมา ความหวัง5ใบสุดท้ายหมู่บ้านปุ๊บ โอ้เทซึคุโยมิออก100 ตัว2ตัวแต่2ตัวนี่อาจจะยังไม่พอใจนะ เป็นตัวละครที่ยังไม่พอแต่ตัวนี้ถือว่าถ้าใครมีเนี่ยเอามาเล่นได้นะครับมีโอกาสลุ้นทำ9ดาวนะครับสำหรับไอตัวเทคือมันชื่อตัวอะไรนะ อ่านชื่อไม่ค่อยยากไปหน่อยนะฮะชื่อเต็มเขา เป็นมืดตัวแรกของเกมนะครับราวเทพสคูโยมิ นี่ครับเป็นทางด้านแร่หนืด รัด attack damage นะครับไม่มีทะลุนะแต่ damage ถือว่าดีนะครับขัดขวางการฟื้นฟูต่อเนื่องแล้วก็จะเป็น buff ความเร็วโอ้โห180นะถือว่าดีครับปล่อยไปตายติดลาดได้ตัวละครนี้อันนี้ก็จะเป็นโบนัส login surprise นะครับสำหรับคนที่เป็นฐานข้อมูลไทยผมคิดว่าอย่างนั้นนะแต่อาจจะได้ทางเซิร์ฟก็ได้นะครับอันนี้ผมไม่มั่นใจก็ลองคอมเมนต์บอกกันไปได้นะโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดทางด้าน ID นี้กันบ้างนะครับเป็น ID เพื่อนฝากเล่นก็คือเจ้าของ ID เมื่อกี้แหละ ก็คือ ID เนี่ยคนที่เป็นเจ้าของก็คือ ID คนเมื่อกี้เลยนะครับที่เอามาให้ผมฝากเปิดมืด100 ใบอันนี้ก็เป็น ID ของเขาผมก็หยิบมาเล่นอีกละ <laughs> ก็ อ่ะมีตั๋วประมาณ50ใบไม่เยอะนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ตัวละครที่ต้องการหรือเปล่า อย่าง ID นี้ผมอยากได้บราวยมทูตนะครับเปิดแสงไปเราไม่ได้ตัวหลักไงไม่ได้ตัว damage หลักก็เอาป่วนไปเลยแล้วกันนะครับมาบราวยมทูตมาครับ ขอบราวยมทูตนะ เดี๋ยวส่วนที่เหลือเดี๋ยวผมค่อยนั่งเคลียร์โหมดต่างๆเก็บตั๋วกาชาขึ้นไป ทีเล็กอะ8 ดาวไม่ใช่มืดอะโอ้โห อันนี้บราวเทพประยุทธ์นะคนละตัวนะไม่ใช่บราว <laughs> นึกว่าโยมิ7 ดาวไง นึกว่าเทสโคโยมิ7 ดาวเมื่อกี้คล้ายกันแล้วเกินขี่เมฆเหมือนกันเลย แชมเปญ มาครับ โอ้โห7 ดาวรัวเลยวะอะไรวะ โอ้บุตรชายตัมปี้ครับ เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะอะไรเนี่ย <laughs> รัวเลยครับรัวเลย ออกมารัวเลยครับเมื่อกี้อะไรครับเนี่ยโอเคนะตั๋วรับหมดแล้วอะนะ <laughs> ไม่มีให้รับแล้วเหลือ3รอบสุดท้ายนะครับผมเอาไป โอ้โห เปิดไปรัวไม่ออกเลยนะครับมืดสักตัว อ่ะออกยากนะถือว่าออกยากอยู่นะครับแล้วตอนออกก็ต้องมาลุ้นว่าจะเป็นตัวที่ต้องการหรือเปล่าโอ้ยมาแล้วกันบิน แพรรี่มืดนะโอ้นะจะไอตัวกันบินมาทำไมอ่ะผมไม่ใช้อ่ะใช้แซลลี่หมักลุกดีกว่านะตัวกันบินนะครับ ต่อครับเผื่อจะแบบ2ตัวติดไง2ตัวติดมามืดมา ปุ๊บแดเนียลจบละ <laughs> จบละ ต่อมา มาครับ ลุย มา โอ้โห กบไปทำงานนะฮะได้มืดมาตัวหนึ่งนะเป็นแซลลี่หิมะนะครับผมอ่ะโอเคนะครับก็คลิปนี้มีเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆนะครับเปิดได้ตัวอะไรกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันไปหน่อยนะผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนที่เปิดกันเนี่ยไม่น่าได้ตัวละครที่ต้องการกันนะครับหรือใครนะครับที่เปิดได้ตัวละครนะครับที่เราต้องการนะครับผมว่าน่าจะกระโดดโลดเต้นเลยนะโอเคนะครับก็คลิปนี้ไว้อ่ะโอเคนะครับก็คลิปนี้มีเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ